เย้ みんなどこเอตาไทชิโดโกเอตาเอตาไทชิวะเย้ ไทชิวะเย้ เย้ วันนี้ไปเที่ยวกัน วันนี้เราจะเที่ยวในจังหวัดเฮียวโกะนะ แต่ว่าจังหวัดเฮียวโกะเนี่ยโคตรกว้างเลย จะบอกให้ แล้ววันนี้ขับรถนะ เท่ากับ ขับรถประมาณ2ชั่วโมงประมาณขับไปเที่ยวเกียวโตได้เลยอะคือระยะทาง มันไกลแบบนั้นเลยอะเพราะว่า จังหวัดเฮียวโกะมันกว้างมาก แล้วเดี๋ยวมาดูกันนะว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันบ้าง Let's go โอ้นี่เอาที่ยามายามาคิเร ยามา โอเค โอ้นี่ยูกิไปโอเคโอ้めっちゃ寒いโอ้ โอ้เย็นมากกระจกเย็นมากว้ายูกิไป เออ嬉しいโอ้ยดีใจ โอ้ เลย โอ้ยมีโคโคยูกิไปตอตโตริ อุ้ย ว้าเอตาชิโร่ ยูกิเอตะยูกิ โคยูกิ ชิโร่ยูกิ มาถึงที่หมายแล้วหนาวมาก ตอนนี้เรานะคะขับรถมาทั้งหมด3ชั่วโมงนะคะ คือเราขับเลยจังหวัดเฮียวโกะมานะคะ เพราะว่าวากะชวนเลยมาเที่ยวทะเลทรายก่อนค่ะ ไม่ได้มานานมากแล้ว เคยมาตั้งแต่ยังไม่แต่งงานนะ 5 ปีได้แล้วค่ะ ว้ายลมแรงมากหนาวมาก บอกไทชิกับเอ็นแต่ว่าเดี๋ยวพาไปดูอูฐวิ่งขึ้นมากันใหญ่เลย ดูลมสิ ลมแรงมากเลย แค่อย่าไปดูวิวทะเลทรายกัน เอตาลาคุดาโดโกกันนะ เฮ้ยหนาว เฮ้ย ตรงนู้นจะสวยที่สุดนะคะ เนินนู้น แต่ก็เดินเหนื่อย ไป let's go ลาคุดาโดโก อันนี้จุดขึ้นอูฐอะแต่อูฐอยู่ไหนไม่รู้ หนาวมาก ไม่รู้อูฐทำงานหรือเปล่า เฮ้ย ไทชิเอตะ อุเลชิอุเลชิลาคุดาโดโกกันนะ ไทชิได้แต่ดีใจ เออสมุย ดูป๊าป๊ากับเอตะอยู่นู้นเดินช้ามาก อามากับไทชิเดินมาถึงนี่แล้วจะขึ้นเป็นบนเนินข้างบนแล้วไทชิอยากไปอะไทชิโดโซ นี่ไทชีวิ่งหลบข้างหลังมาตลอดเลยนะคะ เพราะว่ามันหนาวมากลมแรง พอดีตอนนี้มาอยู่ ข้างใต้แล้วใช่ไหมลมมันก็เลยไม่ค่อยแรง เขาก็เลยวิ่งขึ้นเนินเองได้ โอ้ยหนาวมาก เพราะว่าลมมันแรงมากค่ะมันอยู่ติดทะเลค่ะที่ทะเลทรายนี้ ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดทอตโทรินะคะ ขับรถจากจังหวัดเฮียวโกะมาอีก30นาทีค่ะ แต่ที่3ชั่วโมงก็เพราะว่ามีรถติดค่ะ โอเค เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันโจเซอร์ไฮชิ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 มิเต้ดูไทชิกับป๊าเอตากับป๊าป๊าอยู่นี่นะ อยู่ตรงนี้เนี่ยไทชิเอตากับป๊าป๊าเราเดินขึ้นมาถึงข้างบนแล้วว้าวดูลมแรงโคตรแล้วโอ้ยเดินสู้ลงอ้าวเดินไม่ไหวโอ้ยลมแรงมากแม่ดูลมแรงมากนะจ๊ะไอชิดูหัวไอชิไอชิไอชิทำโนชิป๊าป๊ากับเอตากำลังเดินขึ้นมาไอชิสนุกเอ้ยเอตากับป๊าป๊าเดินถึงแล้วกัมบาเตเอตากัมบาเตป๊าป๊ากัมบาเตไทชิอยากกลับแล้วหนาวนี่ยังมีร่องรอยหิมะ ลงเรือให้ดูนะ โอ้ยมันหลบตรงนี้ค่อยยังชั่วหน่อย ลมแรงมากเหมือนว่าเจอพายุหิมะโอ้ยไม่ใช่มาเจอพายุทรายทรายเข้าตาเข้าปาก ลูกร้องกลับรถเลยเนี่ย เนี่ยไทชีลากลับรถเลยเนี่ยลมแรงหนาวมากมือแข็งไปหมดแล้วเนี่ยมาเดินถึงรถแล้วหาทางลง มาทุกทางเนี่ย นี่รถเราจอดอยู่ตรงนี้ลงทางนี้เลยแล้วกันนะลูกโอเค เรามาเมืองอองเซ็นนะคะ เป็นเมืองเล็กๆนะคะ เงียบมากค่ะ เพราะว่ามันไม่ได้ดังไม่ค่อยมีใครเที่ยวค่ะ มาครั้งแรกเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวชื่ออะไรเดี๋ยวขึ้นชื่อให้ทีนะลืมชื่อค่ะ มาถึงแล้วลืมชื่อ ปาเข้าไปดูกันว่าจะเป็นยังไง ปกติเคยไปแต่อาริมะอองเซ็นไง ก็เลยแบบว่า มาลองเปลี่ยนแบบมาเที่ยวเมืองอองเซ็นเล็กๆเมืองอื่นบ้างในจังหวัดเฮียวโกะค่ะแล้วนะคะ ชื่อยูมูระอองเซ็นค่ะ มาเตะมาเตะ ขอถ่ายบรรยากาศนิดนึง โอ้ยโชคดีมากค่ะ เมื่อกี้เกือบจะกลับแล้วเพราะว่าฝนมันตกค่ะ วนหาที่จอดแล้วก็แบบ ฝนหยุดพอดีค่ะ ก็เลยได้เที่ยวเกือบจะไม่ได้เที่ยวที่นี่แล้ว นี่เดี๋ยวเราลงไปแช่เท้าฟรีตรงนี้นะ นี่มีที่ให้แช่เท้าฟรีเหมือนที่อาริมะเลย แต่ว่าที่นี่กว้างกว่าอาริมะอีกอะที่แช่เท้า เป็นเมืองเล็กๆนะคะ เนี่ยเดี๋ยวค่อยเดินเล่นในเมืองนะไปแช่เท้ากันก่อน คล้ายๆอาริมะนะ แต่ว่า เล็กกว่าใช่ไหม ก็ธรรมชาติดีนะคะ ใครไม่เคยมาก็ลองมาดูก็ได้นะคะ ก็อยู่ห่างจากทอตโทริเมื่อกี้ ไม่นานประมาณ 30 นาทีได้ค่ะ อู้ดูตรงนี้ควันขโมงเลย อู้ไทชิไทชิโคเลยอองเซ็นอองเซ็นว้าวเหมือน กินเหมือนต้มไข่เลยอะตรงเนี้ย ไปแช่เท้าก่อนดีกว่า ถ้าจะต้มไข่ตรงนี้แน่เลยอะ นี่ ตอนนี้พวกเรามานั่งแช่เท้ากันนะ ดูข้างหลังเป็นแม่น้ำ ดีงามแต่ข้างตรงนู้นน้ำเย็นนะ ตรงนี้น้ำร้อน ดีงาม ใช่ สบายสบาย เอ๊ ไปที่เอตา เอตาเอตาสนุกไอชื่ออาทาทาใครแน่เอตา เอตาคิโมจิ คิโมจิคิโมจิ เอตา เอตาอาโนจิ นี่นะ กินไข่ต้ม น่าจะแบบต้มไข่ต้มแถวนี้นะ นี่ไง ที่ต้มไข่ต้มนะคะ ซื้อไข่ต้มมาแล้วก็ใส่ถุงนะคะ นี่ ห้อย ก็มาดูว่าของไข่เบอร์ไหนนะแล้วก็ค่อยมาเอานะคะ เห็นไหม มีเบอร์นะคะ นี่ไข่อองเซ็น <laughs> นี่ไง ไปซื้อไข่แล้วก็มาต้ม มีเบอร์ของใครของมัน อาจจะต้องเฝ้าไข่นะคะ ไม่งั้นจะมีอีกามาขโมยด้วยอ่ะ เออป๊าป๊า buy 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 egg ไหม <laughs> กิน egg ไหมไข่อองเซ็น <laughs> ว่าแล้วได้กินไข่ต้มตรงนี้นี่เอง เนี่ยไปซื้อไข่ใส่ถุงมาแบบนี้นะ แล้วก็เอามาแขวนเอานะคะ มีเบอร์ของใครของมันเนอะ นี่ป้าป๊า เนี่ยแล้วก็เดี๋ยวเราเดินเล่นกันมา เดินเล่นมาอารุกุกะ อารุกุหรือว่าทามาโกะ ไปซื้อไข่ไหม ไปเดินหาขนมกันแล้ว โอกาชิ โอกาชิ เอ๊ะ อันนี้ร้านอะไร อันนี้ร้านกาแฟ โอกาชิโดโกกันนะ ท่าน ใจเย็นๆใจเย็นๆลูก ค่อยๆเดิน ค่อยๆเดินลูก โอ้ตรงนู้นทางเชื่อมน่ารักจังเลยอ่ะ เป็นเมืองเล็กๆนะคะ เนี่ยก็ประมาณนี้ มีโรงแรมด้วย แล้วแต่ว่าเราจะเดินเลาะไปทางไหนนะ
手つないで手つないで。
เทมามาเทกะ อู้ ป้าป้าเทนโดมุชิกะ เฮงคุ เทงคุซัง อันนี้ก็ร้านขายของทั่วไปนะคะ มันไม่นี่มานะ โอ้ หิมะร่วงอาบุไน นี่ก็เดินกลับมาถนนเดิมเมื่อกี้ที่เราเดินลงมานะ ตรงนู้นน่าจะสวยกว่า มันเป็นอันนี้เมืองเล็กๆมากเลยนะ เล็กกว่าอาริมะเยอะ มาครั้งแรก ก็มีประมาณ น่าจะประมาณแค่นี้แล้วก็น่ะ แล้วแต่จะเดินเล่นตามซอยนะคะ หออันนี้ก็สวยดีเนาะ อันนี้เมื่อกี้เราเดินลงมาจากช่องนี้นะ ยูมูระนะคะที่นี่ นี่ตรงสะพานนี้แหละวิวสวย ที่เราลงไปแช่เท้ากันเมื่อกี้ กะจะเดินชิวๆชมเมืองนะ น่าจะไม่รอดค่ะ ไทยเอตะวิ่งผ่านไปหมดเลยอาบูไน <laughs> วนมาดูวิวตรงนี้อีกรอบนะคะ อันนี้ก็คือจุดไคลแม็กซ์ของที่นี่ค่ะ ก็คือตรงนี้ วิวดีสุดแล้วจริงๆค่ะ แล้วก็เนี่ยร้านขายของก็จะมีตรงนู้นไปอีกนะคะ ก็เดินเล่นเอาตามนี้ ส่วนมากก็มาแช่เท้าแล้วก็มาซื้อไข่ ไปต้มค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะเล็กๆ เด็กๆนะคะหนาวแต่อยากกินไอติมค่ะ นี่ตอนนี้เราเข้ามาซื้อไอติม กินกันนะคะ ในร้านขายของฝากนะคะ นี่ไง ราคาไข่นะคะ ซื้อไปแล้วก็เอาไปต้มนะคะ คือตรงนี้นะ อ๋อมีข้าวโพดมีมันด้วยนะ อ๋อ ผ้าเช็ดเท้าก็มีตรงนี้ ลืมเอามาไง ไม่ได้ซื้อเนาะ เอาป่ะไม่ซื้อใช่ไหม โอ้ไทชิ โอชิโซ มากินด้วย ไอ้อุรุมา โอ้นี่ นั่งดูวิวนะ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นศาลเจ้ากันนะคะไป let's go โอเคถึงแล้ว โอ้สวย แบกเอตะขึ้นมาอีกแล้วไม่ยอมเดิน คุรุมาไนโอ สวย ขี้เลเน่ ดูวิวข้างหลังนะคะภูเขาหิมะยังอยู่ข้างบนเต็มเลย ประตูที่เราเข้ามากันนะ นี่ อันนี้คือต้นซากุระนะแต่ว่า ยังไม่บานกำลังเป็นดอกตูมๆนี่ป้ายบอกว่าคือต้นซากุระค่ะ
เอ้ย
มุมนี้ก็สวย นี่ก็มา ต่อมาซื้อเนื้อนะคะในหมู่บ้านนี้แหละค่ะ แล้วก็มาซื้อคอล็อกเกะค่ะวากะชวนมาซื้ออันนี้โดยเฉพาะมาซื้อคอล็อกเกะทานนะคะก็เลยได้เนื้อกลับไปบ้านด้วย วันนี้ก็กำลังทอดของเราอยู่นะ มองไม่เห็น นี่กำลังทอดอยู่นะอันนี้ก็เป็นเนื้อแบบเป็นเซตแล้วนะ จะซื้อแบบเป็นเซตอย่างนี้ก็ได้เราสั่งเป็น กรัมไปนะคะกลับบ้านข้างนอกฝนตกค่ะก็เลยพอดีเลยมาถึงร้าน แล้วก็มีซอสต่างๆ เย่มาซื้อขนมอันนี้ต่อนะ เป็นร้านแบบคุณยายนะคะ โอ้ก็นี้คนเลย ถุงก็น่ารัก ว้าวน่ารักมากเลยนั่งนี่ไหม เอตาเอตาโอกิอุชิ เอตาโอกิอุชิ นี่โอกิอุชิเนี่ย ว้าววัวตัวใหญ่ ว้าวโอชิไม่เจอ สวยนะตรงนี้ ฮะ ชาวาไม่ได้ ไม่ได้ตรงนี้เล่นไม่ได้ เมื่อกี้มุมนี้นะ ที่เราลงไปแช่เท้าให้ โอเคโอเคป๊าป๊าชาชิน ไทชิไทชิป๊าป๊าอิชอไทชิ เซ โนยูมูระ ยูมูระ ยูมุล่า
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับทริปนี้ จริงๆนะคะที่หมู่บ้านนี้ยังมีในส่วนของการชิมคาราเมลดิบนะคะ แล้วก็สระผมด้วยน้ำพุร้อนด้วยค่ะ เพราะที่นี่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นน้ำพุร้อนแห่งผิวสวยค่ะ แต่วันนี้อากาศไม่เป็นใจนะคะ พวกเราก็เลยเดินกันไม่ครบค่ะ ไว้โอกาสหน้าจะต้องมาใหม่แน่ๆค่ะ ส่วนทะเลทรายนะคะ ได้มาตอนหน้าหนาวทุกครั้งเลยค่ะ ครั้งหน้าจะต้องมาตอนหน้าร้อนให้ได้ค่ะ จะไปดูพิพิธภัณฑ์ค่ะ